โอเค สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม One Punch Man The Strongest นะครับ ซึ่งที่จริงแล้วมันก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งนะ แต่เนื่องจากผมรู้สึกว่า เหมือนผมจะโดนเกรียนหรือยังไงก็ไม่รู้นะครับ คือผมจะไปสุ่ม ID One Punch Man ครับ แต่ก็เติมเงินอะไรเรียบร้อยแล้ว ผมได้สุ่มไปเรียบร้อย ไม่ สุ่มนั่นแหละ ขอโทษครับ ซึ่งผมสุ่มไปมันควรจะลดไป1ใช่ไหม มันยังเหลือเท่าเดิมไป ส่วนตัวผมรู้สึกว่าถ้ามันมีเยอะกว่านั้นน่ะทำไมคุณไม่เอามาให้หมดตั้งแต่แรกเว้ย ผมจะได้โอเคคำนวณถูกว่าผมจะได้ไปสุ่มหรือซื้ออันไหนที่มันถูกหรือคุ้มกว่านี้ครับ ผมก็เลยโอเคไม่ทำดีกว่า ผมกลัวได้แบบโดนอะไรอีกเยอะแยะมากมายนะครับ ผมขี้เกียจผมก็เลยโอเค มารีวิว ID One Punch Man ดีกว่านะครับ ซึ่ง ID ผมก็มันไม่ได้ตึงอะไรหรอกนะครับ ผมเพิ่งเล่นมาได้ประมาณแบบ2อาทิตย์เศษๆมั้งนะครับ แล้วก็ด้วยที่ผมกลัวช่องผมแบบจะรกเกิน เอ้ยไม่ใช่จะรกเกิน มันจะโล่งเกิน มันจะล้างเกินนะครับ ผมเลยแบบโอเค เดี๋ยวลงสักคลิปหน่อยละกัน ก็ส่วนใหญ่ผมน่าจะลงแบบ One Punch Man ดีกว่านะครับ Free Fire ผมไม่ได้เล่นเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับ อันนี้ผมขอโทษก่อนนะครับที่ไม่รู้ว่าหูฟังเนี่ยมันจะแบบตรงที่มันเรียกว่าอะไรวะไอ้ที่สมองก็ไม่ค่อยดี คือมัน delay ครับ ตอนนี้มันประมาณ delay ประมาณวิ2วิได้ ไม่รู้ว่าตอนทำคลิปหรือตัดคลิปเนี่ย ไม่รู้ว่าเสียงมันจะโอเคหรือเปล่า และตอนนี้นะครับผมพักอยู่ที่หอนะครับ อาจจะพูดเบาบ้างดังบ้างนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ Free Fire ผมไม่ได้เล่นเหมือนแต่ก่อนแล้ว มันแบบด้วยที่อะไรหลายอย่างเนาะ เสียงดัง อะไรที่หลายๆอย่างก็เลยไม่ค่อยได้เล่น อู้ดัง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 ลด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 อ๋อโอเคสักประมาณนี้น่าจะโอเคนะครับ ซึ่งก็ผมเล่นอยู่เซิร์ฟ652นะครับ ใครที่อยากมาเล่นด้วยกันก็มาได้นะครับ ผมก็แค่อยากรีวิวเล่นๆเฉยๆนี่แหละ ผมรู้สึกว่าไม่มีอะไรทำแล้วก็นั่นแหละครับ ถ้าผมเดินหมากยังไงพี่ก็ช่วยคำแนะนำผมด้วยนะครับ
ああ、期待してるぜ。
โดยที่ตัวละครนะครับ ก็ไม่รู้ว่าผมปั้นถูกหรือเปล่า
ああ、期待してるぜ。
แต่ก็แบบ
化け物級のヒーローと戦えるのをよ。
ประมาณนั้น ก็มีแค่ประมาณนี้ครับ คือแผนผมตอนนี้คือผมจะ
それと俺は母国ではなく。
ปั้นเมทัลไนท์ด้วยที่เกมอ่ะ มันจะแจกไอ้ตัวนี้ใช่ไหม แล้วเมทัลไนท์ ผมเนี่ยคือแบบถามเพื่อนผมไม่รู้ว่าเพื่อนจะตอบจริงตอบเล่นตอบยังไงผมเลยไปถาม ChatGPT ครับ
ああ、期待してるぜ。それと俺は母国俺にも
ก็เลยแฟดอ่ะมันดีแค่ร่างแรก
怪人クジャ
มันดีแค่ร่างแรกครับถ้าเอามาเปรียบเทียบกันอ่ะ
俺にも普段俺にも普段から怪人駆除の依頼が殺到し、
มันพูดกลับไปกลับมาเว้ย ถ้าเอามาเปรียบเทียบกันร่างแรกของแฟดประกายแสงกับเมทัลไนท์แฟดดีกว่า
今のお前に一緒にせ
แต่ถ้ามันเป็นร่าง2เมทัลไนท์จะดีกว่าครับ <coughs> แล้วก็ตอนนี้ ผมได้ไปเห็นคลิปของใครแล้วก็บอกว่า โอ้ยผู้เจ้าซะด้วย ของมันชื่ออะไรวะ โกลิมบัสโกลิมบัสมันเป็น SSR บวกที่ดี อันนี้ผมไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะครับเพราะว่าผมก็ยังไม่เห็นใครใช้ แต่จริงผมก็อยากจะปลุกกิโลกันชุบนะ แต่ก็รอดูไปก่อนนะครับว่า ผมจะปั้นตัวอะไร
対空攻撃手段が
แต่ฮีโร่ผมอยากจะปั้นกาโล
ああ、期待してるぜ。
แต่เอาเมทัลไนท์ขึ้นมาเล่นด้วยดีกว่านะครับ
それと俺は母国で。
ก็เอายังไม่ให้ดูพวกการ์ดพวกอะไรเล่นนี่วะ
ああ、期待してるぜ。
นะครับ ผมก็ได้ไปดูคนที่
化け物級のヒーローと戦えるのをよ。
เล่น น่าจะเก่งที่สุดในเกมเลยหรือเปล่านะครับ คือสุดมากๆเลยนะครับก็เห็นเขาใช้คือ damage แล้วก็ damage เปอร์เซ็นต์ด้วยที่ตอนนี้ผมยังหาไม่ได้ผมเลยใช้เป็นอัตรา critical มีอยู่นี่วะตัวไหนวะ นะครับส่วน ทางด้านของ G4 อันนี้ผมก็
向上だけでなく。ああ、期待してるぜ。
แหลกมาก ผมไปปิดเสียงดีกว่าเว้ย มันพูดก้าไปก้ามาอยู่นะ เดี๋ยว เสียงกับ โอ้ไม่ได้วะมันต้องไปปิดข้างนอกหรือเปล่า อ๋อโอเคได้ละ คือ ผมไม่รู้นะว่า ไออัตรา critical กับ damage ตัวไหนจะดีกว่ากันนะครับ G4 ผม มันดูมันดีกว่ากาโลอะนะครับซึ่ง ก็ประมาณนี้ผมไม่รู้เลยแบบ จะรีวิวอะไรดีนะครับมันก็ โอ้ปล่อยโสจัดเลย ผมไม่มีคอที่แบบดีกว่านี้แล้วถามว่าคอจักรพรรดิเด็กเล่นได้ไหม เออว่ะ <laughs> เออว่ะ ทำไมผมไม่เอามาเล่นวะแบบ จักรพรรดิเด็กแบบเอามาแทนไอ้ตัวนี้ เพราะว่า คอจักรพรรดิเด็กใช่ไหมอัตรามันถ้าตัวละครเราอ่ะทำคิดเข้าได้มันจะได้ลูกไฟใช่ปะ คิดเข้า เออว่ะ แต่เดี๋ยว แต่เดี๋ยว อะไรวะเดี๋ยวผมค่อยจะมาปั้นมันวันหลังแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ดูเรื่อยๆนี่แหละFree Fire ก็ <laughs> ไม่ค่อยได้เล่นแล้วอ่ะวันหนึ่งแบบไม่รู้ว่าจะเล่นกี่ตาแต่แบบล่าสุดอ่ะผมเพิ่งได้ยินมาเลยนะว่า น่าจะ แผนกผมแผนกเดียวนะครับที่จัด e-sport มันไม่ใช่แค่ e-sport นะมีพวกแบบฟุตบอลนั่นนี่นู่นนะครับก็แบบ กลับไปเล่นดีกว่า นะครับก็ ให้ดูอะไรวะเนี่ย ก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วปะดูแค่พวกตัวละครก็แบบ ไม่มีอะไรละ จริงก็อยากจะสุ่มอยู่นะ อยากจะสุ่มอยู่นะ มาสุ่ม ก่อนจะไปแล้วมา อ๋อ ผมอยากเล่นของกิโลกิโลนะเว้ย ซิลเวอร์แฟงดีปะ ขาด support ชูริว ผมเพิ่งแบบกลับมาเล่นได้ไม่นานอะ2 อาทิตย์เสร็จแล้วแบบ ไปหาสุ่มไอดีแล้วแบบ ไอ้เหี้ย นะครับก็ตามนั้น ซูริวดีปะ เนี่ย ไอ้นี่มันดีนี่มันดี ตัวละครผมก็ไม่ โอ้น้ำลาย ไม่ค่อยได้ขาดไม่ค่อยได้เหลืออะไรอ่ะ โอ้นี่มาก่อนเลยดีเปล่า มันถ้ามันเดินหมากผิดนิดเดียวอ่ะมันก็แบบโอ้ส่งผลอนาคตจัดเลยนะ แต่แบบ10 ใบมันก็ไม่น่าได้หรอกมา ปึ๊บนี่ผมปาดปุ๊บผมหลับตานะผมหลับตาละ เฮ้ย เฮ้ยสีทองน่ะเนี่ย มันทะลุไงคือแสงมันจ้านะ ทองเงี้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาเฮียทองจริงด้วย ไม่น่าเชื่ออะไรวะไอเด็กหนุ่มพวกนี้ช่างเป็นพวก ใครมันพูดแล้วก็ไม่ค่อยได้ตามมาจำไม่ได้ครับวะ ทัสึมากิ เงียบยิบเลย ทัสึมากิ ว้าวทัสึมากิว้าวว้าว ว้าวผมได้ทัสึมากิว้าว ถ้าผมได้ไปศึกษาหาข้อมูลแล้วแบบโอเคทัสึมากิมันตัวดีผมก็จะ ขอบคุณครับ <laughs> แต่ตอนนี้ผมไม่รู้ว่ามันดีหรือไม่ดีหรือยังไงไง ผมแบบก็ยังไม่ได้ตื่นเต้นอ่ะผมรู้สึกว่าแบบ ส่วนใหญ่ทีมผมมันตีหมู่เว้ยมันไม่ได้แบบ ตีเดียวแบบเอ้ยมันมีอยู่ด้วยวะไม่ ตีเดี่ยวที่แรงมันเหมือนแบบ ก็โซนิกดีวะ พูดอะไรวะเนี่ยขอโทษครับ เดี๋ยวผมก็จะพยายามมาเก็บพวกนี้ไว้ สุ่ม100ไป ได้ที มันดีหรือเปล่าครับ แล้วซึมากิ เอาจริงไอ้โจซีเนี่ยมันก็ดีอยู่แล้วนะเพราะยังไงเดี๋ยวผมก็จะเอา มันชื่ออะไรวะเมทัลไนท์SSR บวกผมก็จะมาแทนแฟลชประกายแสง จักรพรรดิเด็กผมก็จะมาแทนไอ้นี่ คือแบบผมไม่รู้ว่าแบบ มันจะเอาไปเล่นอะไรดีนะ เดี๋ยวผมขอ อ่านก่อนสักครู่ มันต้องอันล่าง SSR บวกดิ ถ้าซึมากิขึ้นไปกว่านี้ไม่ได้อีกแล้วนะ ปลุกตื่น เนาะ โอเคเดี๋ยวผมค่อยไปหาข้อมูลแบบหลังทำคลิปนี้เสร็จแล้วกัน จบคลิปนี้ผมไปหาข้อมูลแล้วอย่าเพิ่งไปตัดต่อ ผมจะหาอะไรวะภาพ SSR บวก แล้วก็ นี่ไงเมทัลไนท์ ข้อมูล ตัวหนึ่งตัว อันไหนวะ มันรู้สึกมันดีกว่า ใช่ปะ รู้สึกมันโอเคกว่าเลยซ้ำมั้ง น่าจะมั้งนะครับ <laughs> เพราะผมก็แบบไม่ค่อยได้ไปศึกษาอะไรที่มันจริงจังนะครับแล้วก็ เนี่ยคอยอัพมัน <laughs> อัพมันขึ้นมา เป็นผู้ดีเป็นผู้ดีไง ไม่รู้มันหาจากไหนนะมั้งน่าจะหาจากการสุ่มได้แค่อย่างเดียวมั้ง โหลดซะ โอเค แล้ว โอ้ยให้มันโหลดไป แล้วก็น่าจะจบแค่นี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะพยายามมาทำคลิปเกี่ยวกับวันพันแมนบ่อยๆ ถ้า Free Fire หรอ ไม่รู้ว่าจะได้เล่นมันอีกเมื่อไหร่ นะ เพราะว่า มันแบบ <laughs> ยังไงไม่รู้อ่ะ ไม่รู้ด้วยฝีมือที่หายไปหรือแบบผมอ่อนแอลงหรือไงก็ไม่รู้นะครับ ผมก็เลยแบบ ปล่อยโซ สุ่มเหรอโอ้ยถ้าการันตีนะพวกคุณเอ้ย โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะ หวังว่ายอดวิวมันอาจจะแบบ ขออย่างน้อยขอให้มีแบบสัก10-20ก็ยังชื่นใจดีกว่าแบบแบบวิว2วิวนะครับโอเค บ๊ายบายครับ